เตือนมิชาชีพมาในรูปแบบขายของนะ่นี่ยโย่ปกตินี่งโย่จะมีร้านค้าแบบกิจตัวนี้หะไหนหน้าใช่ไหมอ่าแล้วก็มันจะมีร้านค้าที่แบบจะติดต่อเรามาแบบนี้โยกก็ส่งแชทมาส่งแชทในทิกตอกอ่าอันนี้เป็นห้าหน้าทิกตอกปกติโยอถ้าร้านร้านค้าสนใจให้เรารีวิวใช่ไหมย,ยจะส่งตัวอย่างโยกก็ทักมาคุยแบบนี้ก่อนอ่าบัตรกิจตัวปุ้บานเยน่อกันากดาแบบดูทัามาสุมาพตาโยอแบบนี้นะ ก็เจงายโยปะตู้โยุ่่งอัตัววาเกมาะไล่ะปะตูอ่ต้อง b a n ok um ok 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 y กิดต่อที่ติดต่อเรามาแต่เราไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่าโย่ติดต่อมานี่ป่ะตูก็ต้องเชื่กิจจดแดงเงอนดอนอกิจจ์แดงอะไรช่องติกต็อโยตุตาดอกสินค้ากับปอตาดอกสปอตช่องตู้บ้าสร้างตัดอกอะไรกระปอก็ต้องอาแต่เอกใจกับปอก็ต้องก็หน้าละต่ออาจจะได้สินค้าจริงก็ได้ Pikir bab lilin, dia pun justru add line you gila, line you ni atlah, namun ni namun ya, nanti kita nak sama sini deh ah, baik ni dah, yo akan Bagi tak dok, tak dok ah ni lain ke ndak tu, tapi justru line, atlah lagi, kita tak sikit gapola, oh, tapi kita pun lepas tu tak atlah lagi, tapi kita, ah, kita bawa kita awak, puak ni nenon, puak mid nenon, wah, bagi pun lain tak dok. เด่นเอาเสอรีวิวจริงๆแล้ว <fuck> มันต้องมีสินค้าในตะกร้าของโยก่อนเนี่ยมันต้องมียังถ้าไม่มีคนซื้อก็ไม่เป็นไรแต่ให้มีสินค้าในตะกร้าโยก่อนอ๋อนี่สินค้าเหล่าโกลย่ตัดกิบกิโต้พงเออกิโต้พงบล็อกบล็อกไลย์อยู่างเงีนยนะมันก็เหล่าโกลต่ออ่าจะโดนอะไรมากกว่านั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวกิโต้พงบล็อกกีต้อ่าหกตัวไรตัวนอกระเสียตัวในกิโต้ตัวเหอ่าโกลมอลิสบะมีชาชีพนี่ดูรอบตัวเรากิโต้ตัดเถื่ต่อ ยจะมาในรูปแบบไหนองเลตุยตัวยากดีตัวดูลูอ่าตัวน้ำเส